สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ได้หาข้อมูลของเลขป้าสี แล้วก็เลขวิ่งเด็ดๆมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเลขอยู่ในดวงใจ หรือว่าไม่มีข้อมูลใดๆนะคะ ที่จะหาซื้อลอตเตอรี่ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่จะถึงนี้ สามารถรับชมผ่านช่อง YouTube แล้วก็เพจของแอดมินได้เลยค่ะ ซึ่งชื่อเพจแล้วก็ชื่อ YouTube นะคะ เป็นชื่อเดียวกันค่ะ ใครที่สะดวกช่องทางไหน ก็สามารถติดตามตามช่องนั้นได้เลยนะคะ และแอดมินก็ย้ำอยู่ทุกคลิปว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แอดมินมีหน้าที่หาข้อมูลให้กับทุกท่านได้รับชม รับฟังกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ สนับสนุนให้ทุกท่านนั้นอุดหนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เรามารับชมแล้วก็รับฟังกันเลยค่ะว่าแต่ละสำนักนั้น มีอะไรบ้างนะคะสำหรับใครสายวิ่งนะคะ มารับชมได้เลยค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เลขวิ่งเด็ดๆเม็ดเดียวเน้นๆเลยค่ะ สำหรับเจ้าแรกนะคะเป็นของป้าสีค่ะ ซึ่งเป็นบิลของป้าสีนะคะ ให้สามตัวตรงเลยนะคะ แต่ว่าแอดมินต้องขออนุญาตเบลอจำนวนราคานะคะ ตัวแรกนะคะให้สอง สาม สี่ สอง สี่ สาม สาม สี่ สอง สาม สอง สี่ สี่ สาม สอง สี่ สอง สาม หรือว่าง่ายๆก็ได้ค่ะว่าให้สอง สาม สี่ แต่ว่าเล่นหกประตู นั่นก็หมายความว่าป้าสีนั้นให้เลขสามตัวตรงคือ สอง สาม สี่ ค่ะ อยู่ที่ว่าใครจะกลับเอาเท่านั้นนะคะ และก็เลขสองตัวนั้นก็ให้แค่สองหางเองค่ะ นั่นก็คือ สอง สี่ สี่ สอง ยังไงแอดมินก็ต้องขออนุญาตป้าสีด้วยนะคะ เจ้าของข้อมูล ขออนุญาตนำมาทำคลิปมาเผยแพร่ให้กับทุกท่านที่ไม่มีเวลาไปหาข้อมูลกันค่ะ เรามาดูสำนักต่อไปนะคะ นี่ก็บอกเลยนะคะว่าผลงานเข้ามาแล้วสองงวดติดกันเลยค่ะสำหรับย้อนหลังนะคะ ซึ่งงวดวันที่ สิบหก เมษายนนั้นก็เข้า ห้าหก ค่ะ และก็งวดวันที่ สอง พฤษภาคมก็เข้า แปดหนึ่ง นะคะสำหรับงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ให้ล่างวิ่ง หก ค่ะ เลขเด่นนะคะ ห้าศูนย์ สอง เก้า ค่ะ ซึ่งจับคู่นะคะ หกศูนย์ หกสอง ห้าศูนย์ ห้าสอง เป็นของแอด พิมลคนคอนถมนะคะ ต้องขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาลุ้นกันเลยว่าวันที่ สิบหก นี้จะเข้าตัวไหนนะคะ และก็สำหรับ ยอดมหาลอยนะคะ เจ้านี้ก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ ทุกงวดเลยนะคะสำหรับเลขวิ่งค่ะ ย้อนหลังเอาแล้วกันนะคะ เพราะว่ามัน เยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าตัวที่วงนั้นก็หมายถึงตัวที่เข้านั่นแหละค่ะสำหรับงวดล่าสุดวันที่ สิบหก พฤษภาคมเป็นของยอดมหาลอยนะคะ ซึ่งให้เลข ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า ของงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะ เน้นๆก็คือ ศูนย์ กับ ห้า ไม่ตัวใดตัวหนึ่งก็มาค่ะ บางครั้งอาจจะมาทั้งสองตัวก็ลากแตกไปเลยนะคะ ใครที่เคยลากแตกก็จัดได้เลยค่ะ มีโอกาสที่จะถูกสามตัวตรงเลยนะคะ กันไว้ก็ไม่เสียหายค่ะ แต่ส่วนมากก็จะเข้าตัวเดียวนะคะ ใครที่วิ่งจัดไปเลยค่ะ ศูนย์ ห้า บนล่างนะคะ ขอให้ทุกท่านนั้นจงโชคดีมีชัยถูกรางวัลกันทุกท่านนะคะ ใครที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้ทุกท่านนั้นหมดหนี้หมดสินแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านเลยค่ะ